ธัญบุรีโมเดลหนึ่งในนโยบายแก้ไขปัญหาขอทานที่จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาคนไร้ที่พึ่งและขอทานในสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรีโดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการสร้างงานสร้างอาชีพผ่านกระบวนการพัฒนาและฟื้นฟูศักยภาพโดยนำคนขอทานที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟูปรับทัศนคติฝึกฝนทักษะอาชีพพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตที่ผ่านการประเมินให้สามารถไปทดลองดำรงชีวิตและประกอบอาชีพในนิคมสร้างตนเองเป็นการสร้างโอกาสเพื่อเริ่มชีวิตใหม่
ตอนนี้คนที่ไร้ที่พึ่งและขอทานนี่เข้ามาอยู่ที่นี่ มากขึ้น เพิ่มปีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นเราจะอยู่เฉยไม่ได้นะครับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมโดยกรมพัฒนาสังคมสวัสดิการก็พยายามจะต่อยอด สิ่งแรกที่เราทำคือเรา เชิญภาคเอกชนนะครับภาคเอกชนมามาเขาเรียกว่า ซี เอส อาร์ มาสร้างรับร่วมกันให้ทุนให้เทคนิคให้วิทยาการต่างๆนะครับ
ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มองว่าธัญบุรีโมเดลมีความพร้อมมากพอที่จะขยายเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรีและสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเพื่อพัฒนาต่อยอดการฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตใจสังคมสุขภาพและอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผ่านกิจกรรมด้านการเกษตรนิเวศในการปรับเปลี่ยนทัศนคติ ตามแนวคิดการให้ทานถูกวิธีลดวิถีขอทานมีองค์ประกอบการดำเนินงานสี่ด้านได้แก่พื้นที่ผู้เข้าร่วมโครงการซึ่งมีอยู่ หกสิบแปด คนและมีผู้ผ่านการประเมินโดยส่งไปยังโครงการบ้านน้อยในนิคมสร้างตนเองแล้ว ห้า คนกองทุนโดยได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนเพื่อเป็นทุนประเดิมในการจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาศักยภาพคนไร้ที่พึ่งคนขอทานและการบริหารที่มีการนำรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตมาจัดสรรให้ผู้เข้าร่วมโครงการตามจำนวนวันและศักยภาพของผู้ใช้บริการทั้งนี้จะมีการขยายผลไปสู่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทั้ง สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ
ผมคิดว่าในเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เกินร้อยแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามีแขกมาเยือนที่เนี่ยเพิ่มขึ้น ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้ก็ให้ทางผู้ปกครองเนี่ยทำเป็นเป็นทะเบียนไว้นะครับมีสูตรเยี่ยมอะไรต่างๆมีวิดีทัศน์และเราก็พยายามผลิตสื่อนะครับเพื่อจะถ่ายทอดให้กับเพื่อนร่วมเดินทางของศูนย์ไร้ที่พึ่งเนี้ยในภาคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นที่พัก ที่พิง ที่อิงที่หนุนให้กับคนที่ยังขาดความเข้มแข็ง
สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ เป็นการรับฟังการเสนอผลการดำเนินงานโครงการธัญบุรีโมเดล การพัฒนาต่อยอดกิจกรรมอุทยานรีไซเคิล การเพาะชำกล้าไม้และตัดกิ่งไม้ การปลูกกล้วยน้ำว้า หนึ่งพันห้าร้อย ต้น การเยี่ยมชมพื้นที่โครงการธัญบุรีโมเดล และให้กำลังใจผู้ใช้บริการ พร้อมมอบนโยบายให้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานต่อไป